ซุปตาสตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
เชื่อไหมตอนที่เป็นโควิดอะ หรือเป็นอะไรก็แล้วแต่โทรหาพีทตลอดเลยอะอืม จนสามีบอกว่าอะไรรู้ป่ะจนสามีบอกว่าบีอย่าไปโทรหาพีทเขาเยอะได้ไหมเขามีการมีงานทำเดี๋ยวพีทเขาจะรำคาญน้องเอาเข้าใจไหม ฉันก็แบบ เออใช่ใช่ใช่ บางทีก็ลืมตัวไงมีอะไรก็โทรหาคุณพีทมีอะไรก็โทรหาคุณพีทบางทีก็ลืมตัวไงว่าแบบเออคุณพีทเขาเป็นผู้บริหารมีการมีงานทำเขาต้องประชุมบ้างอะไรบ้างเนาะ นึกออกไหม คือคือโทรหาคุณพีทมากกว่าสามีอีกนะนึกออกปะ เพราะว่าสามีเวลาโทรไปตอนทำงานอะชอบทำเสียงเข้มไง โทรไปก็ ฮัลโหล อืม อืมอืมโอเคครับ แค่เนี้ยอย่างเงี้ยเออ เวลาโทรไปก็เลยไม่ค่อยสนุกไม่อยากจะเมาเลยอะ ฉันคนรถฉันไม่อยู่ใช่ปะแล้วฉันไม่ได้ขับรถนานใช่ปะเสร็จสามีไปต่างประเทศฉันก็ไปออกกำลังกายเนาะฉันก็เลยขับรถสามีไปเสร็จแล้วคราวเนี้ย ฉันเอารถคันที่สามีฉันใช้อยู่ประจำอะ ไปเธอ เป็นรถญี่ปุ่นยี่ห้อหนึ่งเป็นรถญี่ปุ่นยี่ห้อหนึ่งซึ่งราคา ซึ่งราคาน่าจะสูงกว่า หน่วยสิบร้อยพันแสนล้าน ซึ่งราคาน่าจะสูงกว่าแปดหลัก เออฉันน่ะชอบคันนี้ใช่ปะฉันก็เลยแอบเอาไม่ได้แอบหรอกฉันก็อยากขับคันนี้นานทีปีหนฉันจะขับรถเนาะฉันก็เลยแอบเอาคันนี้ออกไปไปออกกำลังกายเสร็จแล้วพอขับรถกลับมาใช่ปะบ้านฉันมันต้องเป็นประตูแล้วก็คือเหมือนให้คุณยามเขาเปิดประตูฉันก็บีบแตรหน้าบ้านเสร็จแล้วฉันขับยังไงก็ไม่รู้อ่ะมันมองไม่เห็นนะเธอนึกออกปะแล้วฉันน่ะก็ขับ ซ้ายมือฉันขับเข้าประตูบ้านแล้วก็ครูดไปทั้งทางจนถึงล้อแม็กอะเธอคิดดูสิ ฉันครูดไปทั้งทางจนถึงล้อแม็กอะแล้วฉันน่ะเอารถสามีไปหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน รถเอารถสามีฉันนะประมาณแปดหลักเธอเป็นรถที่เขาใช้อยู่ประจำเธอหัวใจฉันตกไปอยู่ตาตุ่มเลยฉันจะทำยังไงดีอะปกติฉันก็แกล้งเอ๋ออยู่แล้วอะฉันก็เลยโทรไปหาเขาว่าเขาว่าประชุมอยู่ต่างประเทศเธอฉันก็ไม่รู้จะพูดยังไงฉันก็เลยโทรไปบอกว่าฮัลโหลพี่ หนูขับรถพี่ชนนะ เขาก็บอกฮะ ชนอะไร ชนประตูบ้านอะพี่ เสร็จ เธอ ฉันก็ถ่ายรูปส่งไปให้สามีสามีฉันก็บอกว่า ต่อไปนี้นะ เวลาพี่ไม่อยู่นะ พี่จะเก็บกุญแจรถของพี่ทุกคันเลย และห้ามบีเอารถพี่ไปไหนเด็ดขาดเลย บีก็มีรถคือฉันจริงๆมีรถที่แบบสามีให้ใช้ประจำอยู่แล้วอีกคันหนึ่งแต่ฉันไม่อยากขับคันนั้นนะเพราะคันนั้นมันออกกึ่งสปอร์ตนิดนึงแล้วแบบฉันมันเสียงดังแล้วมัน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 แข็ง แต่ว่าพอแบบเอารถสามีไปแล้วมันนุ่ม เธอเข้าใจไหมมันนุ่มแล้วมันแบบ ปรับเบาะได้แล้วมันแบบมันได้ feel อ่ะพวกเธอฉันก็เลยเอาไปสามีก็บอกว่า พี่จะยึดอ่าพี่จะเก็บกุญแจบ้านของพี่ทั้งหมดเลยแล้วทำไมบีถึงไม่ใช้คนรถบอกว่าก็ไปใกล้ๆเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วฉันก็เดินไปบอกคุณแม่สามีด้วยหน้าเจือนๆว่ามาม่าคะ หนูขับรถพี่กรณ์ไปชนนะคะ มาม่าก็บอกด้วยความที่คุณแม่สามีก็ support ฉันมากเลยเนาะอุ้ยแล้วบอกกรหรือยัง เป็นไงลูกโดนดุไหมบอกก็โดนดุนิดนึงค่ะมาม่ามาม่าก็บอกว่าโอ้ยไม่เป็นไรเลยลูกเราไม่ค่อยได้ขับรถไม่เป็นไรต่อไปนะเราต้องหัดขับรถบ้างนะเราต้องไม่ต้องใช้คนรถเราต้องหัดขับรถบ้างลูกแล้วก็ ไม่เป็นไรเนาะถือว่าเป็นการหัดขับรถเพราะเราไม่ได้ขับรถนานแล้วไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรแล้วหนูไปชนอะไรลูกอ๋อหนูไปชนประตูบ้านค่ะมาม่าก็บอกฮะ เออไม่เป็นไรลูกมาม่าคงจะตกใจอยู่เหมือนกันเพราะว่าประตูบ้านฉันอะมันก็กว้างเธอมันไม่ได้เล็ก โอ้ขิงคนดูอีกแล้วว่า ลูกชายลงไปข้างล่างฉันไม่สบายปวดท้องก็เลยมานั่งคุยกับพวกเธอนี่แหละนั่นแหละมาม่าก็เลยบอกเออไม่เป็นไรลูกต่อไปก็หัดขับแบบ ขับแบบเอารถมาม่าไปขับก็ได้อะไรอย่างเงี้ย เออ ฉันก็ไม่กล้าเอารถใครไปขับเลยเธอ อวดไหมอวดเนาะ ฉันอวดใช่ไหม หรือยังไง เออหมาม่าใจดีเธอ คุณแม่สามีใจดีมากคือ ตอนแรกอะฉันอะมาอยู่ที่บ้านหลังนี้ใช่ปะเป็น คือฉันเคยอยู่บ้านหลังน้อยมาก่อนเนาะแล้วพอไปอยู่บ้านที่มีพื้นที่อะฉันก็แบบรู้สึกเหงาเปล่าเปลี่ยวหัวใจอะไรเงี้ยฉันก็ไม่มีอะไรทำฉันก็เดินเข้าไปคุยกับคุณแม่สามีบ่อยๆคุณแม่สามีก็เอ็นดูเก่งแบบดีใจอะคือแบบเหมือนคุณที่บ้านฉันมีลูกสามีฉันมีลูกชายหกคนนะ สามีฉันมีมีพี่น้องทั้งหมดหกคนนะ สามีฉันเป็นคนที่สี่ คนที่หนึ่งว่าจะให้ฉันเล่าเรื่องครอบครัวอีกแล้วหรอไม่เล่าหรอกฉันไม่สบายอยู่ แล้วก็ไม่มีสปอนเซอร์จ้างฉันด้วยเดี๋ยวฉันเล่าอะไรไปหมดแล้วสปอนเซอร์ไม่จ้างฉันฉันไม่มีเรื่องเล่าคุยกับคุณพีทกับคุณแก้มบุ๋มต่อ เดี๋ยวฉันไม่มี ฉันไม่มีเรื่องเล่าต่อพวกเธอชอบให้ฉันเล่าอ่ะ เดี๋ยวฉันไม่มีเรื่องเล่าต่อ มีให้ขิงขิงเออเดี๋ยวหาว่าฉันมาขิงอีกอะ ฉันเล่าถึงไหนแล้ววะ เดี๋ยวฉันไม่มีเรื่องเล่าต่อ สามีฉันนะ สามีฉันนะมีครอบเออมีมีพี่น้องทั้งหมดหกคนเป็นผู้ชายทั้งหมดเลย คือจริงๆอ่ะสามีฉันน่ะนามสกุลจุลางกูล เออแล้วก็เออ เออคุณพ่อของสามีเนี่ย นั่งเรือนั่งเรือข้ามมาจากฝั่งเมืองจีนจริงๆเลยนะเธอไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะนั่งเรือข้ามมาจริงๆเลยแล้วก็ตอนแรกคุณพ่อสามีอ่ะเออฉันดูประวัติท่านคุณพ่อสามีอ่ะก็คือทำก๋วยเตี๋ยวขายใช่ไหมเธอแล้วก็คุณพ่อสามีอ่ะก็คือ เอ่ออยู่อาศัยอยู่ที่ซอยซาป่าแถวๆนี้แหละแถวๆพระรามสามอะไรเงี้ยแล้วก็ทำก๋วยเตี๋ยวขายก่อนเสร็จแล้วคราวเนี้ยก็เพิ่งมาเป็นแบบซ่อมเบาะรถยนต์อะไรอย่างเงี้ยเป็นห้องแถวแล้วหม่าม้าคุณแม่เนี่ยก็ช่วยทำทำเป็นแบบเอ่อ ห้องแถวเสร็จแล้วคราวเนี้ยคุณพ่อ ก็ทำหลายอาชีพมากทำทั้งขายก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆใช่ป่ะทำเกี่ยวกับเบาะรถยนต์แล้วอยู่ดีๆก็พอดีมาวันหนึ่งก็ขยายในรุ่นคุณพ่อสามีเป็นรุ่นขยายคุณรุ่นคุณพ่อสามีรุ่นเดียวเลยแล้ว สามีฉันก็มีครอบครัวเฮ้ยไม่ใช่สามีฉันไม่ได้มีครอบครัว ครอบครัวสามีฉันมีพี่น้องทั้งหมดหกคนเป็นผู้ชายทั้งหมด เป็นผู้ชายทั้งหมดเลยหกคนคนโตเนี่ยทำชิ้นส่วนเหมือนกันแต่ว่าฉันไม่แน่ใจอ่ะทำชิ้นส่วนเหมือนกันแต่เป็นโรงงานเกี่ยวกับทำภายนอกมั้งที่เป็นชิ้นส่วนรถยนต์คนที่สองนะคะก็ก็จะเป็นเกี่ยวกับเอ่อ เอ่อทำเกี่ยวกับ คนที่สองจะทำเกี่ยวกับ เอ่อส่วนใหญ่จะเล่นหุ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนที่สามนะคะก็จะเป็นเอ่อทำเกี่ยวกับ ดูแลสนามกอล์ฟค่ะดูแลสนามกอล์ฟด้วยโรงแรมอะไรเนี้ยค่ะคนที่สี่ก็จะเป็นสามีฉันคนที่ห้านะคะก็จะทำเกี่ยวกับสายการบินค่ะส่วนคนที่หกนะคะน้องคนสุดท้องก็จะทำเกี่ยวกับสนามกอล์ฟอีกเหมือนกันพี่น้องทั้งหมดหกท่านค่ะหกท่านแล้วก็เป็นผู้ชายทั้งหมดเลยเธอแล้วตอนนี้นะคะที่ครอบครัวเราก็มีหลานทั้งหมดเป็นผู้ชายทั้งหมดสี่คนแล้วก็มีหลานสาวมาหนึ่งคนน่ารักมากมีหลานสาวมาหนึ่งคนน่ารักมาก ชื่อเอ่อยังไม่ถึงขวบเลยก็คือส่วนใหญ่ครอบครัวครอบครัว เอ่อจุฬางกูลก็จะเชื้อผู้ชายแรงมากๆแต่ละคนก็จะทำหน้าที่แตกต่างกันออกไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อืม มีใครโสดไหมคะ พวกเธอจะมายื่นใบสมัครเหรอจะมาเป็นเอ่อน้องสะใภ้ฉันเหรอเธอจะเป็นน้องสะใภ้ฉันหรือพี่สะใภ้ฉันเหรอ อืม พวกเธออยากจะมาเป็นครอบครัวเดียวกับฉันใช่ไหมกดไลค์กดแชร์สิ ถ้าพวกเธออยากจะมาเป็นครอบครัวเดียวกับฉันใช่เชื้อแข็งแรงมากเชื้อผู้ชายแข็งแรงมากพวกเธอ คิดดูดิ คือคลอดมาแล้ว หกคนเป็นผู้ชายแล้วคือบ้านเนี่ยก็รอผู้หญิง จุฬากูลอยู่นนทรีสิบสี่ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ เออ แต่ไม่ต้องมาเยี่ยมที่บ้านนะคะ <laughs> จัดเสื้อผ้าแล้วค่ะ จัดเสื้อผ้าไปไหนอะ แล้วความน่ารักของสามีเสื้อผู้ชายแข็งแรงหายากเหรอ จริงๆอยาก แม่ต้องมีผู้หญิงอีกสักคน เธอฉันก็อยากมีนะ แต่ว่าฉันถ้าฉันมีผู้หญิงไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ฉันก็มีลูกชายอีกคนก็ได้ คือแต่ก็อยากให้มีผู้หญิง แม่สักคิ้วที่ไหน ฉันหนอสักคิ้วที่ร้านชื่อ iCloud E Y E S underscore C R O W N iCloud เออบอกเขาหมดจริงๆเนี่ยไม่เล่าแล้ว เนี่ยเราก็ไม่มีสปอนเซอร์มาจ้างฉันน่ะ พวกเธอให้ฉันเล่าอีกแล้วอะ โอ้ย ให้ฉันเล่าอะไรอีกอ่ะ ให้ฉันเล่าเรื่อง ฉันคิ้วไม่ได้สักแต่เป็นการเพ้นคิ้วเข้าใจไหม เป็นการเพ้นคิ้วไม่ได้สักแบบว่ากรีดเป็นสักอ่ะ เป็นการฝังสีคิ้วมากกว่า พวกเธอเข้าใจไหมฉันฝังสีคิ้ว เน็ตดีเมาปัง เออ แม่น่ารักอ่ะ เสร็จแล้วคราวนี้เล่าเรื่องสามีอีกแล้ว ให้ฉันเล่าเรื่องสามีอีกแล้ว ตำนานใหม่เกิดขึ้นแล้วแม่ปวดท้องนอนไลฟ์สดจอยๆ เออ ก็ feel เหมือนคุยกับเพื่อนอ่ะ อยากทำวีเนีย อยากทำวีเนีย เพื่อนฉันไปทำมา เดี๋ยวฉันถามให้ หมอที่เป็นดาราทำเยอะๆเลย แล้วทำวีเนียที่แบบ กรอฟันแล้วก็ให้เป็นแบบ แปะฟันอะแต่ว่ามันก็เจ็บอยู่เหมือนกันนะ มันก็เจ็บอยู่เหมือนกันนะเธอทำวีเนียพูดถึงอะฉันไม่ได้ทำฉันดัดฟันรอบที่สามแล้ว ฉันนะ อยากเบิกค่าดัดฟันกับสามีมาก แต่สามีบอกว่า เบิกไม่ได้แล้วน้อง เพราะว่าน้องทำรอบที่สามแล้ว เบิกตลอดเลย อย่างเงี้ย อืม ก็เลยอดเลยคราวเนี้ย ผ่อนจ่ายศูนย์เปอร์เซ็นต์เองเลย เศร้าเลย อยากได้หมอนแม่ หมอนอะไรอ่ะ หมอนงานแต่งงานเหรอเอาประมูลไหมอ่ะ เอาหมอนงานแต่งงานอยู่ที่โซฟาตรงนู้นน่ะ ฉันดัดฟันสามรอบแล้วพวกเธอ เพราะว่าฉันไม่ยอมใส่รีเทนเนอร์ แล้วตอนที่ฉันท้องน้องวินเซนต์น่ะ ฉันน่ะ แพ้ท้อง เธอร้านแต่งงานฉันจะย้ายร้านหนีพวกเธอแล้วนะ ถ้าเธอยังไม่แต่งงาน เธอต้องรีบไปจอยจอยชุดร้านแต่งงานฉันนะ รอเขามาขอแม่ เธอเวลาเวลารอเขามาขอเนี่ย เธอก็แบบแอบแซวๆเขาสิ เวลาที่ทำอะไรสร้างเราจะแบบมีบ้านด้วยกันไหม เราจะไปซื้อบ้านด้วยกันไหม เราจะมีลูกกี่คนดีเนาะอย่างเงี้ย เธอเวลาเธอแบบว่าจะแอบแอบว่า เธอก็ต้องแอบแบบว่า ไม่ให้เขารู้นะ ว่าเธออยากจะแต่งงานกับเขามาก ผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์สิบเดือนสิเธอ ใครเขาเวลาซื้ออะไรแล้วแบบมีผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์ฉันก็ซื้อมือถือฉันยัง มือถือ iPhone ฉันยังผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์เลยเธอ เงินเงินต้นน่ะ เงินต้นเงินก้อนก็ให้เก็บเอาไว้ก่อน ส่วนเงินอะไรที่แบบว่าเราประหยัดได้ก็ประหยัดแล้วผ่อนได้ก็ผ่อนเนอะเลิศไหมผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์ iPhone ฉันก็ผ่อน อะไรมีผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์สิบเดือนก็ผ่อนทั้งนั้นแหละ อืม ถูกไหม เงินก็อย่าใช้แบบว่าตุ้มๆให้มันหมดเผื่อเราเอาเงินเนี่ยไปต่อยอดทำธุรกิจต่อเธอ เผื่อเงินเอาไปต่อยอดทำธุรกิจต่อ มีอะไร มือถือฉันยังผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์เลย หาโปรศูนย์เปอร์เซ็นต์เธอ แล้วเป็นอะไรกับมือถือก็ไม่รู้เนาะ จะต้องหาโปรที่ถูกที่สุด หาโปรที่แบบมันแบบ มันต้องประหยัดมากที่สุด มันต้องแบบ เหมือนแบบเวลาไปต่างประเทศอะเวลาที่เราจะเปิดโรมมิ่งอะโอ้ยหาอะไรที่มันถูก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 มากที่สุดอะแต่จ่ายอย่างอื่นจ่ายได้นะ แต่อันนี้เราแบบเหมือนยอมแพ้ไม่ได้มือถือก็ต้องผ่อนของชำร่วยคืองานแต่งงานอะฉันน่ะแบ่งกับสามีอย่างนี้เราจะได้ไม่ต้องทะเลาะกันสร้างบ้านเนี่ยเราก็ให้สามีดูไปทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นแบบหรือเป็นอะไรฉันดูแค่สองห้องสร้างบ้านก็คือห้องแต่งตัวฉันกับห้องน้ำของฉันที่บ้านของฉันเนี่ยฉันดูแค่สองอย่างนอกนั้นสามีดูหมดเพราะว่าเราจะได้ไม่แบบไม่ทะเลาะกันแล้วฉันเป็นคนเลือกยากด้วยเพราะว่าเดี๋ยวฉันก็ชอบอันนู้นอันนี้สวยเดี๋ยวฉันอยากเปลี่ยนอันนู้นอันนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยสามีก็เลยบอกว่าบ้านพี่ดูเองส่วนงานแต่งงานพี่ให้บีตัดสินใจเองหมดเลยฉันก็เลยเป็นคนดูแลแล้วก็เป็นคนดีลงานแต่งงานของฉันเองโดยทั้งหมดแต่ฉันก็ต้องมีคนช่วยนะมีก็มีคนช่วยอีกเหมือนกันฉันน่ะ งานมั่นฉันน่ะมีเพื่อนเจ้าสาวทั้งหมดสามสิบสามคน สามสิบสามคนเพื่อนเจ้าเพื่อนเจ้าสาวฉันน่ะที่เยอะเพราะว่า เพื่อนเจ้าสาวฉันที่เยอะเพราะว่าหนึ่งก็มีเพื่อนเอ่อมัธยมสองมีเพื่อนมหาลัยสามมีเพื่อนกลุ่มส่วนใหญ่ฉันน่ะจะเป็นแบบเพื่อนที่มาจากเอ่อ เอ่อนอกวงการที่มีเพื่อนที่เป็นคนในวงการคนเดียวคือพี่เจี๊ยบชมพูนุช ส่วนพี่นุ่นนะเขาแต่งงานไปแล้วฉันก็เลยไม่ได้เอ่อเชิญให้เขามาเป็นเพื่อนเจ้าสาวเพื่อนเจ้าสาวฉันมีสามสิบสามคนแล้วก็ฉันน่ะมีธีมสีเขียวกับสีฟ้าในงานแต่งงานฉัน ฉันน่ะมีงานมั่นที่เอ่อ ที่โรงแรม เลอเมริเดียนซัมมิตวินมิลก็คือโรงแรมของคุณสามีนั่นแหละ เออโรงแรมของคุณสามีฉันก็จัดงานที่นั่นแล้วงานแต่งฉันก็ก็จัดที่สนามกอล์ฟวินมิลก็คือฉันกับคุณสามีก็ตอนแรกจะไปจัดตามโรงแรมต่างๆใช่ไหมเสร็จแล้วคราวนี้ฉันก็จองช้าแล้วโรงแรมก็เต็มแล้วก็ แขกแขกที่เราประมาณการมันก็เยอะใช่ไหมพวกเธอฉันก็เลยรู้สึกว่าเออ เอายังไงดีก็เลยมีคนให้ไอเดียว่าเอ้ยทำไมเราไม่แต่งที่สนามกอล์ฟล่ะอ่ะพอแต่งที่สนามกอล์ฟต้องทำยังไงบ้างหนึ่งนะฉันนะก็ไปดูว่าเราอ่ะจะแต่งสนามกอล์ฟที่ที่หลุมไหนก็คือโฮไหนใช่ไหมฉันกับสามีก็เลยเลือกมุมเราแต่งที่หลุมหนึ่งเอ๊ะหลุมหนึ่งหรือเปล่าอ่ะ เราแต่งงานที่หลุมหนึ่งสนามกอล์ฟวินมิลเสร็จแล้วคราวเนี้ยอ้าวเราจะแต่ง outdoor หรอ outdoor เป็นไปไม่ได้เพราะว่าแขกร้อนอีกเหลือเผื่อเผื่อแบบว่าฝนตกนู่นนี่อีกเราก็จะปูพื้นจ้ะปูพื้นไม่พอสร้างเต็นท์จ้ะสร้างเต็นท์ก็ไม่พอเช่าแอร์จ้ะเช่าแอร์ไม่พอกลัวกลิ่นในกลัวกลิ่นกลิ่นมันไม่หอมใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นเต็นท์ก็ก็เช่าเครื่องที่สำหรับพ่นความหอมให้อยู่ในเต็นท์นะเธอเข้าใจปะ เออเพื่อพ่นความหอมที่อยู่ในเต็นท์เสร็จแล้วคราวเนี้ย ก็ประมาณการแขกการว่าแขกกันประมาณกี่คน ก็แขกที่มาร่วมงานแต่งงานฉันนะก็ประมาณ สามพัน กว่าคน สามพัน กว่าคนฉันก็ยืนงงเลยเธอ ฉันฉันงานวันงานแต่งงานฉันฉันยืนงงเลยเธอเพราะว่า ขอบคุณมากๆที่แขกมาร่วมงานเรากันแบบโอ้โห เยอะเยอะมากๆจริงๆอะไรเงี้ยฉันก็เลยแบบ ฉันรู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจมากแต่ฉันจะเป็นลมเธอเพราะว่าฉันนะไม่ได้กินอะไรเลยแล้วชุดฉันมันรัดแน่นมากแล้วเสร็จเราก็แต่งกันที่ outdoor ด้วยเนอะฉันก็บอกอ่า organizer ว่าปกติอะงานแต่งงานอะมันจะเป็นแบบ out เอ่อไอตรง backdrop อะมันจะเป็นแบบ แผงอย่างเดียวใช่ปะเข้าใจความหมายปะตรง backdrop มันจะเป็นแผงอย่างเดียวแผงก็คือจะเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาเรียกว่าแบบกำแพงอ่ะเออ backdrop มันจะเป็นกำแพงแบบกำแพงแบบ กำแพงแบบสี่เหลี่ยมกำแพงแล้วเป็นเป็น backdrop ใช่ไหมฉันก็บอกว่าฉันแบบขอมีมิตินิดนึงฉันอยากให้มันโค้งแล้วเพื่อนเพื่อนเจ้าสาวแล้วก็แขกที่มาร่วมงานเยอะฉันต้องการให้ backdrop ใหญ่มากๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นแบบโค้งๆแล้วก็มีดอกไม้นิดหน่อยแต่ก็ไม่ต้องเยอะมากแต่ก็มีเยอะเหมือนกันแล้วก็จะมีดอกไม้ไทยดอกไม้เทศก็สลับกันออกไปอะไรอย่างเงี้ยก็มีแขกแขกมาร่วมงานประมาณ สามพัน กว่าคนพวกเธอแล้วก็เวลาที่ใครมาถึงที่สนามกอล์ฟเนี่ยงานแต่งงานฉันใช่ปะคือเราอะที่จอดรถไม่พอเพราะว่าที่ตึกสนามกอล์ฟเราก็มีที่แล้วก็มีตึกสำหรับจอดรถเราก็กลัวไม่พอเอ่อทางคุณพ่อสามีก็เลยบอกว่าโอเคถ้างั้นน่ะเราก็ทำลานจอดรถไว้เลยเราทำลานจอดรถไว้หน้าสนามกอล์ฟใช่ปะเสร็จแล้วคราวนี้พอทำลานจอดรถไว้เสร็จเราก็ทำลานจอดรถใหม่ แล้วก็เราก็ เหมือน ให้พนักงานนะคะคอยขับรถกอล์ฟไปรับไปส่งอะไรอย่างเงี้ยเธอไปดูคลิปงานแต่งงานจะได้ขับรถไปรับไปส่งแล้วก็ แล้วก็วันงานแต่งงานโชคดีว่าอากาศอากาศดีด้วยอืมแล้วก็เราก็จะมีซุ้มอาหารญี่ปุ่นอาหารไทย แล้วซุ้มอาหารฉันก็เยอะเหมือนกันก็ก็จัดเต็มที่อะไรเงี้ยแล้วก็ก็ขออย่างเดียวเลยว่ายังไงก็แล้วแต่ซุ้มอาหารญี่ปุ่นต้องอาหารไม่หมดเรามีสองซุ้มอืมเราก็พยายามแบบเสิร์ฟแขกให้เต็มที่ก็คือสามีก็บอกว่าเออซุ้มอาหารญี่ปุ่นเนี่ยขอยังไงก็แล้วแต่ ห้ามห้ามซุ้มอาหารญี่ปุ่นหมดเพราะว่าเรามีแขกลูกค้าเป็นญี่ปุ่นด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็เต็มที่เหมือนกันนะพวกเธอ วันนั้นก็ถือว่าสนุกเต็มที่เลยแล้วก็ after party เราก็ไปต่อกันที่ จนถึงเกือบตีสี่อ่ะ คือคือในห้อง after party อ่ะก็คนแน่นเหมือนกันแล้วก็ เออก็สนุกดีอ่ะถือเป็นความทรงจำดีๆ พอยังอ่ะ เล่าพอยัง <laughs> โอ๊ย ถึงแสนแล้วนี่จะไปดูหมอนกับผ้าห่มใช่ไหมอ่ะ เล่าพอแล้วเนาะ